คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาชมบ้านในสวนนะนู่นยายแมนเขากำลังดูโฉนดอยู่เดี๋ยวพาไปคุยว่ามันอยู่ที่ไหนแต่แปลงนี้บอกเลยว่าอยู่อยุธยาเดี๋ยวข้อมูลรายละเอียดเดี๋ยวผมพาไปชมแต่หลักๆเนี่ยอยากให้ดูว่ามันอยู่ในสวนจริงๆนี่เฟิร์นเห็นไหมตกแต่งไม่สวยงามเลยนะอ่าขนาดกำลังดีแล้วเดินทางสะดวกมากนี่สวยๆนี่มีบ้านหนึ่งหลังมีสวนแต่งไว้สวยงามเลยยายแมนดูอะไรอยู่
เอ้ายายดูถนนนะเจ
เอาแน่
ยายก็นั่งสะกดอยู่เนี่ยซอง <coughs> ใส่โฉนด
เฮ้ยโฉนด
โฉนดเหรอ
นี่เอาสักบุ๊กเลยนะ
<laughs> โฉนดที่ดินไหนก็เออ
เข้าวิ่งไปกรมที่ดินเนี่ยเขาไล่ออกมาเลยนะ
แหม <laughs>
<laughs> กี่ไร่ยาย
หกสิบเก้าตารางวา
อ๋อหกสิบเก้าตารางวาเกือบเกือบงานเกือบเกือบงาน
เออ เออ
บ้านหนึ่งหลัง
หนึ่งหลังเลย
อ่า
สไตล์ก็นอนนออะไรนะ
เอ่อนอร์ดิกนอร์ดิก
นอดีเหรอ
อ่ามันเหมือนอันนี้เป็นบ้านสร้างใช่ไหมยาย
บ้านทางที่ตอกตอกเสาเข็ม
ไม่ไม่ใช่บ้านอ่าไม่ไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์ก็จะทำเป็นแบบชั้น
อ่า อันเนี้ย
ชั้นนี้หนึ่งชั้น
อันนี้เป็นห้องโถง
อ่าห้องโถงแล้วก็มีชั้นลอยข้างบน
ถ้าเราเป็นห้องนอนได้
เออแล้วก็ตกแต่งในสวนสวยเลย
ต้นไม้เพียบ
เอออยู่ที่ไหนยายขอขอรายละเอียดหน่อย
อันนี้มันอยู่ที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาใจหลาน
อยู่บ้านโพใช่ไหมอยู่บ้านโพ
บ่อโพง
อ๋อเออบอบอโพบอโพเขาขายเท่าไหร่เอางี้เลยขอขอราคาหน่อย
หนึ่งล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดยกแปลงไปเลยโฉนดเราก็ให้เห็นแล้วนะว่าคุณแดงเปล่า
ยกเลยพร้อม เออทุกอย่างดิพร้อมโอนเลยนะนี่
เนี่ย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 โฉนดคุณแดงเลย
อืม เนี่ยเขายังเขียนว่านครหลวงอยู่เลยเขาแปะไว้
อ่าโอเคนี่มีมีรูปแปลงมีทางสาธารณประโยชน์พร้อม
เออ สี่เหลี่ยมเป๊ะๆเลยเนี่ยเนาะ
อ่าสี่เหลี่ยมเป๊ะเลยนี่เห็นไหมเห็นป้ายไหมยาย
นี่ไง
ใครเขียน
ยายนี่ไง
เอานี้
เออ
เออ
เรียนมาสิบกว่าปีเนี่ยเขียนได้แค่นี้
<laughs> สวยอยู่
เออ
วันนี้ได้ข่าวว่าพาเจ้าของมาด้วย
ใช่พาเจ้าของมาด้วย
โอเค ข้อมูลรายละเอียดเป็นยังไงตามไปชมกันยาย
ไปดิไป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 คุยกับเจ้าของด้วยไง
มาพาไปชมหน่อย เออ
มึงก็พายายเดินมาโอ้โห
โอ้เดินมาจากสายเซแป๊บเดียว
เออประมาณสักห้าร้อยเมตรเลยป่ะ
เออ เออประมาณนั้นประมาณนั้นนี่ไงถึงบ้านอ้าวปิดผมคงไม่ต้องรีวิวกันแล้วมั้งไม่มีใครอยู่บ้านเหรอพี่
เฮ้ย อ้าว ใครอยู่บ้านไหมเนี่ย
พี่ครับเอาพี่เอ๋เปิดประตูให้หน่อยพี่
โอ้โหนี่เจ้าของบ้านอย่างเนี้ย
ใช่เจ้าของบ้าน
โอ้หวัดดีหวัดดีจ้าแม่
ต้อนรับเข้ามาสวนเลยครับ
นึกว่าคนสวนนะเจ
โอ้โห
ยายนึกว่าคนสวน
น้ำดูแลต้นไม้อยู่พอดี
อ้าวเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยเหอะไปคุมกับคุณเลยแม่โอ้โห
ครับครับเชิญเชิญครับด้านใน แล้วผมมาได้ที่แปลงเนี้ยมันสวย
เออ
วิวทุ่งนา
เออ
แล้วเงียบสงบในหมู่บ้านนี้นะ
ใช่ ยายเดินมาโอ้สบายเลยเนี่ย
เข้าออกไปไงจากสายเซียนิดเดียว
ประมาณห้าร้อยเมตร
อืมเข้ามาทางซ้ายขวาเลย
ประมาณนั้นเอง
เออ
เนาะ
การเดินทางสะดวก
ใช่
ผมชอบผืนดินตรงเนี้ยก็เลยมาทำอยู่
เออ
ตอนแรกก็ว่าจะอยู่อาศัยเอง
เออ
ผมก็ไปเรื่อยๆ
เออ
มีที่ตรงไหนสวยผมก็ซื้อทำขายไป
แล้วก็ปรับปรุงเออ
ครับปรับปรุง
ได้กำไรมั่งไม่ได้มั่งก็ช่างมันเออเอาคนที่แบบว่าอยากจะมีที่
ครับ ครับ
แล้วก็ งบน้อยๆ
งบน้อยๆครับ
แล้วราคามันเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
ราคาผมก็ขายอยู่แค่หนึ่งล้านเจ็ดแสน
หนึ่งล้านเจ็ดแสน
จะเข้าธนาคารหรือว่าจะเป็นเงินสดก็มาคุยกันนะนะ
อ่า
เออเออเออ
โอเคครับขอช่องทางการติดต่อนะครับพี่เอ๋ติดต่อพี่เอ๋โดยตรงเลยนะ
ครับเบอร์โทรผมก็ศูนย์เก้าสอง
อืม
สี่ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดสามเก้า
เออ
อ่าก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เนี่ยมีกี่เบอร์ก็ใส่เข้ามาเนาะ
ครับ ลองมาชมพื้นที่แล้วก็พูดคุยราคากันได้
เออมาชมก่อนไม่ซื้อไม่ว่ากันเนาะ
ได้
ครับ
โอเคยายเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ทางเข้านะก็เป็นถนนในโครงการเนาะ
ใช่
ประมาณกี่เมตรอะกว้าง
ถนนเหรอ
ก็สวนกันได้อยู่นะ
ถนนแปดเมตร
อ่าถนนแปดเมตรนะไม่ไม่ไม่ขี้ริ้วไม่ขี้เหร่
นั่นได้เลยอะ ลาดยางกริบเลยอะ
อ่านั่นออกไปหน้าแปลงก็เจอร้านตาไก่ก็จับพิกัดมาร้านตาไก่
จะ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 บ้าใช่มั้งไม่ต้องไปจับมันที่นั่น
มันมีจริงๆร้านตาไก่
เหรอ
<laughs> อยู่ในแมปเลยมันเป็นร้านขายของชำ
เออ
เออมันอยู่ตรงข้ามตรงนั้นอ่ะตรงหน้าปากซอย
เออ
เออเป็นร้านของชำ
ก็อย่างหมู่บ้าน บ่อโพงเจริญสุข
เออนั่นแหละเนาะอันนี้มันเป็นเขตเหมือนเหมือนเขตในหมู่บ้านเนาะ
เออ ใช่
อ่าร้านของชำเซเว่นก็อยู่ข้างหน้า
เออ
อ่ายิงสายเอเชียด้วยแล้วก็แค่
ประมาณห้าร้อยเมตร
อ่าประมาณนั้นแค่นั้นเองเนาะคือเข้ามานี่คือต้นไม้นี่เขาจัด
เออ โอ้โหคนชอบต้นไม้อ่ะ
โอ้โห เรียงไว้เลย เนาะ
เออ
เนี่ยเนี่ยผมให้ดูเลยโอ้โหกว้าง <laughs> สองข้างทางนี่คือเต็มไปหมด
เออ
แต่เดี๋ยวมันมีศาลาเล็กๆอยู่หนึ่งนู้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หลัง
เออ
นู่นนู่นมีศาลาแต่เดี๋ยวเขาจะเปิดทางเข้าตรงนี้ใหม่เนาะยายเนาะเพราะว่าแต่เดิมเขาทำทางเข้าตรงนี้ไว้
ใช่ใช่ ใช่
อ่าเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยววันนี้เราพาวนรอบแปลงเลยเนาะ
โมะรอบเลยยายไม่กลัวแล้วแกอย่างเงี้ย
เออ <laughs> เอาบ้านยายอธิบายหน่อยก็ทรงนี้แหละเนาะ
<laughs> นอดิก
อ่านอร์ดิก
เออ
ยังไงสิ
มันก็มีห้องโถง มีชั้นลอย มีอีกห้องหนึ่งอยู่ด้านข้างนู้นเดี๋ยวพาไปดูหมดอ่ะ
หลังที่เป็นนอร์ดิกดิทรงลู่ๆนี่ก็เป็นโถงใหญ่ๆห้องน้ำในตัวตรงนู้น
เออ ห้องน้ำมี
นะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นชั้นลอยเนาะ
ชั้นลอย
เราก็ต่อบันไดขึ้นไปหรืออาจจะเอ้ยมันมีประตูรับลมด้วยนี่หว่า
ใช่
เออเราจะเอากางเต็นท์เราจะเอาเป็นห้องแบบคาราโอเกะดูหนังฟังเพลงก็แล้วแต่
ได้หมดได้หมด
เนาะ
เออ
เราเดินทะลุออกมาโน่นโน่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องอะไร
อ่า ห้อง พักผ่อนได้เป็นแบบห้องโถงอ่ะ
อ่า
ดูโทรทัศน์ก็ได้
ใช่มันเหมือนเป็นเป็นใครที่ไม่ชอบขึ้นบันไดก็ตรงนั้น
ห้องรับรอง
นะพ่อแม่ใครมีพ่อแม่ก็ตรงนั้น
อ่า
ลูกหลานก็เฟี้ยวๆหน่อยก็ไปข้างบน
เออ
เออเนี่ย บ้านก็สวยนะโอเคนะตกแต่ง
แล้วเราเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยบ้านที่นี่มีน้ำตกให้ดูด้วยเห็นไหม
โอ้โหดีนี่ไม่มีชื่อใช่ไหม
<laughs> น้ำตกไม่มีชื่อ
อืม อ่ารั้วเนี่ยล้อมไว้
อ่ะ
นะแต่มีบางด้านเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปอธิบายข้อดีมีข้อเสียมี
อ่า
นะแต่นี่โอ้โหเฟิร์นเฟิร์นอ้าวยายผมยายไปอยู่อะไรตรงเนี้ย
อันนี้เขาฤาษี
<laughs> โอเค
อ่าเขาฤาษี
นึกว่าผมยาย
ไม่ใช่
อ่าเนี่ยเนี่ยเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถไหม
<laughs> อันนี้จอดรถก็ได้หรือว่าเราจะไม่เอาละเราก็จะเอาโต๊ะมาตั้งทานอาหารกันหรือจะทำเป็น
เออ
ปิดเลยจอดรถไว้ตรงโน้น เป็นห้องกระจก
เออถ้าจอดจอดโน้นไว้ปิดหน้าบ้านก็ได้อ่ะแล้วแต่เราจะเหลือโซนนี้ก็ได้หรือตรงนี้จะเป็นลานจอดรถก็ได้
เออ เออ
เออ
หรือจะทำเป็นห้องกระจกอ่ะ
อ่าอันนี้เป็นเออเป็นห้องก็ได้นะ
เออได้สิ
เออเป็นบ้านหรือจะทำเป็นร้านกาแฟมินิมอลเล็กๆก็ได้แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะที่จอดรถมันข้างในจะไม่มีก็จะต้องไปจอดข้างๆก็
เออ ใช่ จอดริมถนนเอา
อ่าใช่แต่ว่าเป็นบ้านก็เหมาะอยู่แล้ว
เออ
เนาะเป็นบ้านก็เหมาะอยู่แล้ว
ที่เนี่ยเงียบสงบ ไม่วุ่นวายดีนะ
เออ ใช่นี่นี่นี่ต้นไม้ก็ยังรอบนี่หรือว่าข้างหลังก็เป็นทุ่งนาใช่ไหมอย่างที่บอก
ทุ่งนา
พื้นเดิม
โอ้โห
ที่เขาบอกว่าปีห้าสี่เนี่ยอันนี้คือพื้นเดิมเลยนะ
พื้นนาเนี่ยพื้นเดิม
บางใช่บางคนต้องกังวลน้ำท่วมแน่นอนเพราะ
สามเมตรแล้วมั้งเนี่ย
ใช่พื้นเดิมประมาณสามเมตรประมาณสามเมตรกว่า
อ่า
เนาะมีคลองลำรางอยู่ด้านหลังนี่เป็นคูน้ำทิ้ง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่น้ำทิ้ง
อ่าเป็นคูน้ำทิ้ง
อ่า
อันเนี้ยเห็นกำแพงแตกไหมเนี่ยก็เป็นข้อเสียนะเขามาถมทีหลังกำแพงมันเลยทรุด
อ๋อ อ่า
เออนะว่างั้นคือคือถ้าถ้าจะมาทำก็ทำหน่อย
แต่ ทำหน่อย
เออก็ต้องมาทำหน่อยอันนี้ก็บอกตรง
อ่า
อ่าข้างหลังก็ยัง ก็จะไปอีกโครงการเป็นหมู่บ้านจัดสรรแต่ว่าหลักๆก็
แต่ตรงเนี้ยไม่ไม่เป็นหรอกตรงทุ่งนาเนี่ยเขาจะให้เป็นนายอย่างงี้ไว้
ทุ่งนา ใช่ ใช่เพราะว่าไอ้ทุ่งนามันไม่ได้จรดไปข้างหน้ามันไม่ได้ขายเป็นหมู่บ้านจัดสรรอยู่แล้วเพราะว่าถนนข้างหน้ามันไม่ได้มันไม่ได้มีทางเข้ามันไม่ได้
อ่า อ่า
เนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปดูรอบๆไป
ใช่ ไปที่ โอ้ย เย็นสบายเดินได้โอ้โหทั้งวันอ่ะ
เออไม่ต้องกินข้าวกินน้ำเลยว่างั้น
ใช่
อ่าอันนี้ก็เป็นโซนสวนที่เขาจัดแต่งอันนี้ก็โซลาร์เซลล์มีอยู่หลายเสาอยู่แล้ว
<laughs> อ่า
นะเป็น auto เนาะ
ใช่
อ่าก็ตกแต่งไว้กลางคืนก็เป็นไฟส้มๆรอบทิศทางเลย
เออ
เออเนี่ย
หรือใครอยากมาอยู่กลางคืนอ่ะ
ก็มาสิ
เออ
เออเราจะมาไหมล่ะ
<laughs> หมาก็ได้
อ่านี่นี่ก็โต๊ะนั่งอะไรก็
เนี่ย
ทั่ว
โอ้โห
นะมีทั่วมีทั่ว
มีทั่วไป
ใช่อันนี้เปิดเข้ามาก็เจอห้องเนาะ
เออ
โอ้สวยนั่งชมนั่งโอ้โหมี
สบายสบายอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เห็นไหม
เออ
อ่าโอเคไป
เนี่ย ข้างหลังก็เห็นไหม
เดินไปรอบๆเดินได้รอบเดินได้รอบ
โอ้โห เดินได้รอบอ่ะ
อ่าข้างๆก็เป็นเพื่อนบ้าน
เออ
สวิตช์ไฟเมนไฟมีทำให้ครบน้ำไหลไฟติดนะ
ครบ อันนี้ก็ไฟเนี่ยไฟเห็นไหม
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์
เออ
น้ำไหลไฟติดนะยาย
ติดดิ
อยู่ได้นะพร้อมอยู่เลยไหมเนี่ย
เออ พร้อมอยู่ที่
อ่าโอเค นี่ด้านหลังบ้าน ด้านข้างก็จะเป็นปูนแบบปูนเปลือย
อืม
อ่ามีกระบงกระเบื้องโอ้โหแต่ต้นไม้นี่เยอะจริงๆอะยายเอ้ย เดี๋ยวเขาจะต้องแต่งใหม่อีกนิดนึงเดี๋ยวเขาจะต้องแต่งใหม่
ถ้าคนไม่ชอบต้นไม้ก็เดี๋ยวคุณพี่ก็จะออกไปบ้าง
ใช่
เพราะว่ามันดูแน่นไป
อ่าหลักๆเขามาวางแล้วเดี๋ยวต้องแต่งหน่อย
อ่า
เนาะอ่าเนี่ยคืออย่างที่บอกทางเข้า อันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะเปิดออกมาเพื่อให้มาเจอศาลาง่ายๆ
อ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ตามนี้ เนาะโอ้โหตรงนี้
แล้วเย็นเนาะ
ร่มเลยเว้ย ยาย
ลมเย็นสบายยัง
ตอนนี้แดดมันกำลังจัดเลยนะเนี่ยแดดมันกำลังจัดเลยแต่ว่า
อ่ะ แล้วถ่ายทำตอนเที่ยงเที่ยงเลยเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือดวงอาทิตย์ตรงหัวพอดีเลยแต่ตรงเนี้ยไม่มีแดดรอดเลย
เออ
เออสวย
คอยนั่งไง จิบกาแฟกาแฟนั่งคุยงานกันเห็นไหม
ๆอ่าก็สรุปแล้วกันเนาะ
เอาสิ
เดินทางง่ายๆก็จาก
เอากรุงเทพอ่ะห้าสิบห้าสิบกิโล
ไอ้รังสิตใช่ไหมฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์รังสิตก็สี่สิบสี่สิบห้ามั้ง
สี่สิบห้ากิโลไปอยุธยาไปโลตัสไปเซ็นทรัล
<laughs> เออ สิบกิโล
ประมาณสิบโลก็วิ่งสายเซปิดเดียวก็ถึงเลย
เออ หรือท่านจะอ่ะแวะมาบ้านดีกว่าหรือจะไปนครสวรรค์ก็วิ่งสายเซียไปดิ
อ่าได้เนาะ
ยาวเลย
มันพุ่งขึ้นขึ้นเหนือใช่ไหมขึ้นอ่าขึ้นเหนือเนาะนี่ใครรักใครรักสวนใครรักบ้านเนี่ยอยากได้สไตล์นี้ก็ลองดู
ใช่ ก็
ล้านเจ็ดหกสิบเก้าตารางวา
เออลองทักทายลองคุยสอบถามกันดูก่อนไม่ซื้อไม่ว่ากันหรอก
อืม
มาดูสนใจก็มาดู
จัดไป
เออจะเอาแบบไหนจะเอาแบบเข้าธนาคารหรือจะมา คุยกันตรงๆกับพี่เอ๋เขาก็คุยง่ายคุยง่าย
โอเคครับ
อ่า ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube สองแปดเก้า Lady Channel คุณภาพเกินราคาผลงานมีเยอะท่านแบบไหนชอบแบบไหน ติดต่อแบบนั้นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนและจ้า